สวัสดีครับวันนี้โฟโต้จะไปไหนครับ วันนี้วันเกิดโฟโต้ครับโฟโต้จะไปซื้อเค้กมาเป่า วันเกิดครับกับใครด้วย อิม กับพี่อิมด้วยป่าไปกันเลย
ไปเลย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy
พอแล้วพอแล้ว
to you.
อ่ะขอให้หนูมีขอให้หนูเป็นเด็กดี ขอให้หนู ไม่ดื้อไม่ซน
ขอให้โฟโต้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับเอาเป่า
เอาเป่าเป่าไปอีก
เอาอีก
ไปอีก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 
ข้างนี้ข้างนี้ด้วย
เอาเบิร์ด
เอาอีก
ไปแห้งแห้ง
ข้างนี้ด้วยนี่ไง
เปิดไฟ
เปิดไฟเปิดไฟไป
เย้
ไป เทียนอันเป่าประดับไหมมันแก่
หอมแก้มหน่อยหอมแก้มหอมแก้มแม่ก่อนหอมแก้มแม่ก่อน
เป่าประดับเออ
หอมแก้มเอาข้างนี้ จุ๊บยิ้มให้น้องจุ๊บหน่อย
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ
จุ๊บ
จุ๊บพี่หนุ่ยด้วยจุ๊บพี่หนุ่ยโต้ปีนี้
ด้วย
ไปยัง
เอามากินด้วยกันก็ได้นี่มากินด้วยกัน
ไปยังไงครับเอานี่ออก เปล่านี่ครับ
อ่าโต๊ะกินไหม อ่ะ
อะไร อะไรอ้ำ
อร่อยไหมลูก อันนี้อร่อยไหมเดี๋ยวชิมอันนี้ก่อน
กินอยู่ เอา
เอามามามากินเองก่อน อืมบอกว่าแมวคนละอันเหรอ ฮะบอกว่าแมวคนละอันนะ
มันมีสองอัน
เราก็กิน
สองอัน